ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยการพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function ด้วยโปรแกรมพลศึกษา ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นปัญหาที่พบเห็นได้ทั่วโลก ในประเทศไทย ปัญหานี้มีความซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะนักเรียนจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อย หรือนักเรียนในถิ่นทุนกันดาร สาเหตุของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามีหลายประการ เช่น ความแตกต่างด้านฐานะทางเศรษฐกิจ ความแตกต่างด้านสภาพแวดล้อมทางสังคม ความแตกต่างด้านนโยบายการศึกษา เป็นต้น ปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา โอกาสในการได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน หนึ่งในแนวทางในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา คือการพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function ให้กับนักเรียนการพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function จะช่วยให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นสำหรับการเรียนและการทำงาน เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการจัดการตนเอง เป็นต้น งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า กิจกรรมพลศึกษาสามารถช่วยพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function ให้กับนักเรียนได้ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยของ Casey et al. สองพันสิบเอ็ด พบว่านักเรียนที่เข้าร่วมโปรแกรมพลศึกษา เป็นประจำมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น งานวิจัยของ Diamond et al. สองพันเจ็ด พบว่านักเรียนที่เข้าร่วมโปรแกรมพลศึกษา เป็นประจำมีทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการจัดการตนเองที่ดีขึ้น ดังนั้นโปรแกรมพลศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function จึงเป็นแนวทางหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โปรแกรมพลศึกษาดังกล่าว ควรออกแบบให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ท้าทาย ทั้งร่างกายและจิตใจ เช่น กิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการจัดการตนเอง เป็นต้น ตัวอย่างกิจกรรมพลศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function ได้แก่ กิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ เช่น กิจกรรมที่ต้องวางแผน และตัดสินใจ กิจกรรมที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กิจกรรมที่ต้องคิดวิเคราะห์ข้อมูล กิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา เช่น กิจกรรมที่ต้องคิดหาวิธีเอาชนะอุปสรรค กิจกรรมที่ต้องคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา กิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะการทำงานร่วมกัน เช่น กิจกรรมที่ต้องทำงานเป็นทีมกิจกรรมที่ต้องประสานงานกัน กิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะการจัดการตนเอง เช่น กิจกรรมที่ต้องควบคุมอารมณ์ กิจกรรมที่ต้องจัดการเวลา นอกจากกิจกรรมพลศึกษาแล้ว ครูยังสามารถใช้เทคนิคอื่น ๆ เพื่อพัฒนาสมอง และสร้าง Executive Function ให้กับนักเรียนได้ เช่น เทคนิคการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เทคนิคการคิดเชิงวิพากษ์ เทคนิคการแก้ปัญหาเป็นต้น การพัฒนาสมองและสร้าง Executive Function ให้กับนักเรียนเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง และต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ครูผู้ปกครองและชุมชนควรร่วมมือกันพัฒนาโปรแกรมพลศึกษา และเทคนิคการสอนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และช่วยให้นักเรียนทุกคนมีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง และประสบความสำเร็จในชีวิต